สวัสดีครับชาวนาวันหยุดนะครับก็พามาพบกับพี่วีระเรือนทองนะครับประธานกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับก็วิธีการจะทำข้าวปลูกที่ให้ได้ผลนะ ว่า ต้องมีที่พรวนดิน แล้วก็ระบบการแกล้งข้าว ที่ว่าให้พื้นเนี่ยแห้งเราจะได้จัดการง่ายและการดำการอะไรน่ะ วิธีการทำข้าวปลูกมันก็ต้องใช้ รถดำอ่ะจะได้ผลมากดีมากที่สุดละคือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าต้องได้ผ่านเพราะเป็น ถ้าจะเป็นข้าวปลูกมันต้องใช้ดำนะนะมันจะได้ผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราสับพันธุ์เปลี่ยนพันธุ์ได้ง่ายเดี๋ยวนี้ชาวนาทุกคน ชาวนาเราเดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนพันธุ์เป็นว่าเล่นเลยว่าอ้าวเดี๋ยวเปลี่ยนพันธุ์โน้นพันธุ์นี้ คนทำข้าวปลูกก็เปลี่ยนทำไม่ทันถ้าไม่ไม่ดำน่ะมันจะไม่ ไม่ได้ผลหรอกเพราะมัน ตกค้างในนาน่ะเยอะแล้วถ้าไม่ดำอ่ะมันจะไม่ได้ผล เพราะมันต้องใช้การดำแล้ววิธีดำแล้วมันจะให้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องมีการพรวนหญ้า ตัวพรวนหญ้า แล้วการพรวนหญ้าก็ต้องปล่อยทิ้งให้แห้งหน่อยนึงแล้วก็เหมือนแกล้งข้าวแล้วก็รีบ ทำให้นาเราเนี่ย มันจะงามไวงามดีมันจะ จัดการง่ายละการพรวนไอการทำข้าวปลูกอะถ้ามีตัวพรวนหญ้าอย่างที่ เขาแนะนำที่ที่กลุ่มเนี่ยได้ทำกันมาเนี่ยเพราะตอนนี้ก็มีของ ที่ว่าตัวใหม่ๆก็มาผลิต มาว่าตัวใหม่ตัวเบามากเลยรุ่นใหม่เนี่ยนะมันจะจะได้ผลมากเลยที่ผมทำรุ่นแรกมันก็จะหนักไปหน่อยนึงรุ่นใหม่เนี่ยมันจะเบาครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่วีระครับ